Samantha คุณเห็นอย่างนี้เนี่ยเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะ นี่ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ <coughs> ผมไม่รู้หรอกว่าคุณคิดอะไรแต่มันไม่ใช่แน่นอน โอเคผมการสวัสดีครับวันนี้กับผมข้าวผัดนะฮะ เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Samantha เกมนี้เป็นเกม Dating Sim Simulator และเป็น Horror ด้วย และไม่ใช่ที่คุณคิดแน่นอนครับไอ้เปรต ผมไม่รู้หรอกว่าพวกคุณคิดอะไรอยู่ แต่จิตใจมึงสกปรกแน่นอนถ้าเจอภาพแบบเนี้ย ตอนเนี้ยเกมนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่า วันนี้ผมจะมาทดสอบความ rizz ในการจีบ Samantha What the fuck รูปเหี้ยอะไรเนี่ย ในการจีบ Samantha ให้ดูฮะ ผมบอกเลยว่าเธอจะต้องเป็นแฟนผมแน่นอนหลังจากจบคลิปนี้ demo ด้วยนะ แสดงว่าเกมนี้เนี่ย <coughs> อาจจะไม่ยาวมาก เออ เพราะงั้นเนี่ย ไปดูกันดีกว่าว่าผมจะ rizz เลอร์โอไอโอ Skibidi Toilet มากขนาดไหนฮะ <laughs> ว่า I'm a rizz เลยมั้งโอ้ร้านอาหารด้วยแฮะมาจีบอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ว้าว นี่คือรูปที่อยู่ใน Tinder What
Hey, I'm so sorry I'm late. How are you?
อ๋อ
I'm Samantha. This place looks nice, doesn't it?
โทษทีที่ฉันมาสายนะ แล้วคุณเป็นไงบ้างอ่ะ ฉันชื่อ Samantha นะอ่ะแล้วที่นี้ดูดีมากเลยนะ ไม่ใช่หรือไง อ่าใช่ใช่ใช่ผมได้ยินว่าอาหารที่นี่มันดีมากเลย ว้าว คุณดูสวยมากเลยอ๋อให้กับฮัลโหลเราต้องลุกเลยดิวะ ว้าว คุณดูสวยมากเลยอ่ะ มัน ดูแหลกๆนะ
You know what? It's been a while since I've went on a date. It's so exciting.
คุณรู้อะไรไหมนี่ฉันมันก็นานมากแล้วนะที่ฉันไม่ได้มาเดทอย่างนี้เนี่ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ผมเกลียดการเดทกับอี อ่า ใช่ผมก็ไม่ได้ไปเดทบ่อยขนาดนั้นหรอกนะกับ ผมชอบการเดทนะ การเดทที่แม่งโคตรเจ๋งเลยอ่ะผมอยากจะไปเดททุกครั้งเลยอ่ะอ๋ออันนี้มันเหมือนเป็นคาสโนวาเลยแฮะ อืม ใช่ผมก็ไม่ได้ไปเดทบ่อยขนาดนั้นหรอกนะเราต้องตามน้ำไปฮะ ฮะ
The last time I went on a date was with this really sweet guy. It went quite well. I even got a beautiful painting of him at my house.
อ๋อฮะ ครั้งสุดท้ายที่ฉันไปเดทเนี่ยไปเป็นหนุ่มเขาเป็นหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นหนุ่มที่น่ารักมากเลยอ่ะ อ่าฮะแล้วเราก็ไปกันได้ดีมากเลยนะฉันเนี่ยได้รูปวาดสุดสวยของเขาจากบ้านของฉันด้วยอ๋ออะไรอ่ะ I got even the beautiful painting of him at all ก็คือรูปวาดของเขาที่บ้าน อ่านั่นไม่แปลกไปหน่อยเหรอที่คุณมีรูปวาดของแฟนเก่าของคุณที่บ้านน่ะ อ่าไม่ได้แปลกไปเลยที่คุณเนี่ยจะเริ่มคุยถึงเรื่องของแฟนเก่าของคุณนะที่มาเดทกับแฟนใหม่เนี่ย คงอาจจะยังไม่เป็นแฟนก็ได้นะแต่มันก็แปลกอยู่ดีแหละ ผมชอบรูปวาดนะ <laughs> สองอันแรกคือมึงแบบเอ๊ะมันแปลกหรือเปล่าที่จะมาคุยเรื่องแฟนเก่าอันที่สามนี่คือมึงซิมมากเลยอะ ผมชอบรูปวาดนะเฮ้ยบวกสอง
Good evening. Here are today's menus. Would you like to start with a drink?
หวัดดีตอนเย็นครับอือฮึ
I'd like a glass of fresh orange juice, please.
ผมมาที่นี่เพื่อที่จะ มา รับออเดอร์ของลูกค้านะครับต้องการอะไรบ้าง ฉันอยากจะได้น้ำส้มแก้วหนึ่งนะคะ อ๋อเอาด้วยแล้วกันอุ้ย what the fuck อะไรเนี่ยทำไมอันนี้เดี๋ยวมาดูผมอยากจะได้วิสกี้ with tonic 2O งั้นผมเอาด้วยแล้วกันนะ อย่างไรเพื่อที่จะเอาใจ เฮ้แม่บอกหนึ่ง
I'll return right away.
โอเค เดี๋ยวผมจะกลับมานะ ครับ
I had such a weird day today. I'm glad I made it here in time.
อือฮึ
I can't wait to get to know you.
ฉันเนี่ยมีวันที่
So,
แปลกๆมากเลยวันนี้นะ
tell me a bit about yourself.
แต่ฉันก็ดีใจ ที่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไม่ทันเวลานะอ่ะฮะ
What do you like to do?
ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้รู้จักคุณ เพราะงั้นเนี่ยบอกเรื่องเกี่ยวกับคุณมาหน่อยสิ คุณชอบที่จะทำอะไรอ่ะ ผมชอบที่จะเขียนบทกลอนแล้วก็มันก็เป็นแค่งานอดิเรกอะนะ แต่บางทีเนี่ยผมอาจจะเขียนหนังสือบ้างเป็นบางครั้ง ผมชอบออกไปเที่ยวกับเพื่อน ผมเล่นเกม ไม่ใช่ธุระของมึงไว้เปรต ผมเล่นเพลงแล้วผมก็เล่นเปียโน เชี่ย <laughs> เอาเพราะว่าอันแรกเนี่ยอาจจะดูได้นะ แต่มันจะดูเนิร์ดไปหรือเปล่าวะ ไม่รู้ดิเขาดูภาษาแซ่บๆอะถ้าบอกว่าเล่นเพลงกับเล่นเปียโนเนี่ยอาจจะพอ
I love piano.
ว้าว เป็นไง
You should play for me sometime.
ฉันชอบเปียโนนะแต่ควรจะเล่นให้ฉันสักครั้งหนึ่ง อืม <laughs> แล้วคุณชอบทำอะไรล่ะ บอกการอดิเรกคุณหน่อยสิ บอกการอดิเรกมึงมาอีเปรตไม่งั้นกูออกไป อะไรวะ มึงเดือดจังวะเอาเนี่ย
I like nature, walks on the beach,
อือฮึฉันชอบธรรมชาตินะ
music.
ออกไปเล่นตาม
Oh, and I really like art,
ชายหาดเพลง
mostly paintings.
แล้วก็โอ้ฉันชอบ เรื่องพวก
Each one of them tells a story.
งานด้วยอะนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นงาน วาดอะนะ
I love to just stare at them for hours.
อืม
You can really feel the artistic expressions
ภาพของพวกมัน เนี่ยบาง
and draw your own interpretations.
ภาพเนี่ยก็บอกถึงเรื่องราวหรือสักอย่างหนึ่งฉันจะจี้มองพวกมันเป็นชั่วโมงเลยด้วยแหละอือฮึ นายสามารถที่จะรู้สึกถึงแบบความใส่ใจในการวาดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งของตัวเองเอาวันนี้ไม่เข้าใจแฮะ ว้าว แล้วรูปวาดสุดโปรดของคุณคุณเลือกอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่าดูเป็นงานใหญ่ของคุณเลยนะโอเคไม่แปลกชิบหายกับคุณชอบงานอะไรอะแบบรูปวาดที่ชอบที่สุด อือฮึ
I have a painting that is just amazing. It's of my ex-boyfriend,
What อีกแล้วเห รอ
but I'm getting bored of it. I want to get a new one.
อืม
I can't wait
ฉัน
to find one that's beautiful
มีรูปวาดรูปหนึ่งที่ฉันชอบมากและมันก็สุดยอดมากเลยนั่นก็คือรูปวาดแฟนเก่าของฉัน
and inspiring.
แต่ว่าฉันเนี่ยเริ่มเบื่อมันแล้วฉันอยากจะได้อันใหม่แล้วด้วยและฉันก็รอไม่ไหวแล้วที่จะหารูปวาดอันใหม่ที่สวยงามแล้วก็แบบ inspiration ก็คือกูสินะ เอ๊ะทำไมกูถึงไม่รูปวาดของแฟนเก่าของคุณด้วยเนี่ยอ่ะถ้างั้นบอกเรื่องเดทของแฟนเก่าคุณมาหน่อยได้ไหมแบบ first date I hope you find อันนี้ด้วยกันอ้าย
Why don't you tell me what kind of girls you like? What do you think of me?
ไม่น่าเลยกู โอเคกฎ101ของการเดทสาวอย่าพูดถึงเรื่องส่วนตัวอย่าถามถึงเรื่องส่วนตัวถ้าเกิดว่าเขาให้พูดขึ้นมาก่อน เรายังดูเป็นคนขี้เสือกเกินไป กูลืมไปได้ไงเนี่ย ทำไมคุณถึงไม่บอกเรื่องสเปคของคุณที่สาวที่คุณชอบเลยเหรอคุณคิดไงกับฉัน ผมชอบคุณออมผม ดีใจนะที่ผู้หญิงสวยอย่างคุณเนี่ยมาคุยกับผม อันนี้มันดูแบบเนื้อชิบหายเลยว่ะฉันชอบคนที่มีลายสักแล้วก็แว่นใส่แว่นเหรอ ใครบอกคุณว่าผมชอบผู้หญิง What the fuck คุณดูเป็นคนดีมากเลยผมชอบที่จะใช้เวลาอยู่กับคุณ I love you
Oh.
โอ้โห ไม่ได้แฮะ
Thank you for your patience.
ไม่ได้วะลูกหนักเกินไปก็ไม่ดี
Here are your drinks. I'll give you a minute to look through the menu.
ขอบคุณที่คุณรอนะครับ นี่คือเครื่องดื่มของคุณ
I'm starving. I can't wait to try their menu.
ฉันหิวไม่ไหวแล้วว่ะ ฉันรอไม่ไหวที่จะดูเมนูแล้ว แล้วปกติกูทำอะไรตอนอยู่บ้านอ่ะ ผมเล่นเกมนะ ตลอดเวลาเลยด้วย ผมคือ musician เล่นเปียโนให้ผู้คน ผมไม่มีงานอ่ะฮะแต่ผมกำลังหาอยู่นะ การเดทเนี่ยคืองานของผมเลยนะ วิงวิงเย้อันนี้เป็นคนแบบคาสโนวาอันนี้แล้วกัน เอ๊ะเป็นไง อะไรอ่ะ ฮะ เจ็ดเคมีการให้กดปุ่ม quick time event ด้วยเหรอ
I hope the menu looks appetizing. Are you ready to order?
ผมหวังว่าเมนูจะถูกใจคุณนะพร้อมที่จะสั่งหรือยังบาร์บีคิวเบอร์เกอร์เหรอแซลมอน sour good พิซซ่า extra cheese extra sauce no olive and more extra cheese ผมขอพาสต้าด้วยกันนะพาสต้าอะไรก็ได้ แซลมอนแล้วกันนะ
And for the lady.
แล้วคุณผู้หญิง ล่ะ
I'll let the gentleman decide.
โอ
Surprise me.
้ shit บาร์บีคิวเบอร์เกอร์หรือเปล่า roasted แซลมอน avo turkey please เอาซุปอีกแก้วหนึ่ง พาสต้าเห็ดพาสต้า นี่เลยด้วย กันอ๋อ
I hate that.
What the fuck No not อันนี้ค่ะ What the hell ก็สั่งเมนูผิดใจเย็นก่อนนะ
So, tell me about you growing up. I want to know where you come from,
ถ้างั้นบอกฉันเกี่ยวกับ
what school you went to.
เรื่องที่คุณโตมาหน่อยสิ คุณมาจากไหนคุณเรียนที่ไหน
Tell me everything.
บอกฉันทุกอย่างเลยนะ ผมไม่ได้ไปโรงเรียน โรงเรียนไม่กากว่ะ ชีวิตจริงแม่งสอนเหตุผลให้ผมมากกว่าเยอะกว่า <coughs> อะไรเนี่ยกูใช้ชีวิตบนถนนเหรอ ฉันมาจากดาวที่แสนไกล ผมมาที่นี่เพื่อที่จะมาเจอคู่รักที่ perfect แม่งโคตรเวอร์เลย ผมเรียนเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมาเยอะมากเลย นี่ได้ดีนะ โอเค
I always liked art.
ฉันชอบ งานศิลปะ
I tried to learn how to draw, but nothing ever worked for me.
นะ ฉัน พยายามที่จะ ฝึกวาด อยู่อะแต่มันก็ ไม่ได้ผลเลยสำหรับฉัน
I don't like brushes or pencils,
ฉันไม่ชอบที่จะ จับปากกาหรือ
but I found a way to create paintings,
ว่า แบบสีวาดอะไรประมาณนี้
and it's
แต่นี่ก็เจอวิธีที่จะ
enchanting.
ทำวิธีวาดภาพอยู่นั้นแล้วแบบ นั่นคือแฟนเก่ามึงเหรอ กูรู้ว่ารูปใคร ทำไงอ่ะ
I'm terribly sorry for the wait.
โอ้
Here's your food.
ขอบคุณที่ทำให้คุณรอนะครับ
Enjoy.
นี่คือรูปอาหารของคุณ โอ้โห แม่ง ไม่ชอบแซลมอนใช่ไหมผมจะจำไว้แล้วกันว่าคุณไม่ชอบอาหารดิบ อย่าเกลียดผมเลยได้โปรด <laughs> ปิดตา ปิดตามึง slow fade อย่างนี้เหรอ ไม่บอกกูไม่รู้เลยเนี่ย What the fuck นั่นน่ะนี่ มันไม่อยากกินแซลมอนมันอยากกินกู โอ้
Oh, you're done? All right, let me take that.
โอเคคุณเสร็จแล้วใช่ไหมให้ผมเอาอ่ะฮะ
I am full.
อิ่มตอนไหนวะ ฉันอิ่มแล้วอ่ะ
Although, I'd like to get some dessert too. Ooh,
อือฮะ
we should get cake with ice cream.
แต่ฉันอยากจะได้ของบ้างเหมือนกัน
First,
นะเราควรจะเอาเค้กหรือว่าไอศครีมไหม
let's have a toast.
หรือว่าอย่างอื่นเนี่ยเรามายกแก้วกันดีกว่า เพื่อพวกเราเพื่อความสัมพันธ์ใหม่ๆเพื่อความสัมพันธ์ใหม่ๆ
If you'd excuse me for a minute, I'll be right back. Don't go
รอแป๊บนึงได้ไหมฉันจะกลับมานะอย่าไปที่ไหนล่ะ
anywhere.
ถ้ามันให้กูเลือกนะกูไปแน่นอน คือเช่นอะไรวะ Check her purse ไหน เฮ้ย โอ้ มีด เอามีดดิ เอามีดมา เอามาทำไมวะ
How about that dessert? We'll have some cake with ice cream.
Excellent choice.
ของว่างเป็นยังไงอ่ะฉันขอเค้กกับไอศครีมด้วยกันนะโอ้เลือกกันดีมากเลยครับ
Right away.
ชิบหายแล้ว
Huh. Did you think I wouldn't notice that?
ฮะ คิดว่าฉันไม่ สังเกตหรือไงฮะ
It's our first date and you're stealing from me.
นี่เป็นเดทแรกของ ฉันของเราและนายก็ ขโมยของจากฉันเนี่ยนะ
How am I supposed to trust you?
จะควรจะเชื่อใจได้ยังไงเนี่ยฮะ
How dare you?
กล้าดียังไงเนี่ย เอาดิ ว้ายเจ้าปะจ๊ะ มึงไม่แทงมันวะ จบแค่นี้เลยเหรอ มึงไม่แทงมันวะแทงมันไส้แตกเลยอีเวนเนี่ย
A minute,
โอเคครับคราวนี้ผมจะเป็นคน
I'll be right back.
ดีแล้ว
Don't go
ตอนแรกผมอาจจะ
anywhere.
กังวลเยอะไปหน่อย เราอาจจะหลอนไปเองก็ได้ Call the waiter เฮ้ยมานี่หน่อยบ่อย
Yes? What can I do for you?
ตอนมาเรียกคุณได้บ้างอะ ขอมีด clean หน่อยได้ไหมได้โปรด มีอะไรแปลกกับไอ้ผู้หญิงนี่ไอ้นอนเนี่ยตำรวจซะ ขอมีดสะอาดหน่อยได้ไหม เย็ดเค กูเตรียมพร้อมว่ะ
How about that dessert?
อือฮึ
We'll have some cake with ice cream.
ของว่าเป็นไงแล้วบ้างอ่ะ ขอเค้กแล้วก็ไอศครีมนะ
Excellent choice. Right away.
เช็คเลยเช็คเลย โอ้
I am really
ฉันหิวเหลือเกินกับเมนูว่าง
hungry for that dessert.
It's our special cake. Please enjoy.
นี่คือเค้กสุดโปรด
This looks really good,
นั่นดูดีมากไม่ใช่หรือไงฮะ
doesn't it?
กินของว่างและไม่ก็เสียบ Samantha กินของว่าง ผมจะทำใจดีสู้เสือก่อนฮะ โออี อาว้าว อ้า what the fuck
Wow, this is the
ว้าว เป็นเค้กที่พิเศษที่สุดที่เคยกินมาเลยอะ
best cake I've ever had.
หัวใจ18เลยนะ อย่างน้อยมันต้อง อะไรเนี่ยมึง สูลงคิดปะเนี่ย โอเค เงินของคุณ40เหรียญจ่าย33เยี่ยมเลย
This was such a nice date,
เป็นเดทที่ดีมากเลยไม่ใช่เรื่องไง
wasn't it?
ฉัน enjoy มากเลย
I enjoyed it.
นะ อือฮึ
Let's not end the evening just yet.
เพิ่งเสร็จโอ้ what the fuck ให้กูเดินได้เหรอ กูไม่รู้ว่ากูจะเดินได้ ชิบหายแล้ว แล้วมึงจะให้กูไปไหนอะ ปิดเสียงอะหมดปิดเสียงมาแล้ว มาเลย Come on baby โอ้
<laughs>
ending 1 a good date 88%ว่ะ restart restart โอ้ โหได้100ดิวะ ไม่100กูก็ฆ่ามึงอะคราวเนี้ย แค่นั้นคือจบแล้วเหรอ แล้วถ้าผมทำให้หัวใจมันไม่ถึง88แบบหัวใจมันแค่ 1% อะไรประมาณนี้อะ
Hey, I'm so sorry I'm late.
ใช้ชีวิตตลอดไปในรูปของฉัน มีความสุขซะ และ
<laughs>
100% ไม่ได้มีอะไรต่างเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห perfect ending perfect date ฮะ ending 6มันไม่กี่ ending อะเนี่ย โอเค ยังมีหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ลองเลยนะ แบบว่า แล้ว perfect date กับไม่ perfect date อะแบบลบติดลบไปเลย
Hey, I'm so sorry I'm late.
มาครับคราว นี้ผมจะเป็น bad boy ให้ดู
How are you? This really sweet guy.
ไอ้ยมีแปลกไปเลยนี่มาคุยเรื่อง แฟนเก่าเนี่ยฮะ
It went quite
อีเปรต
well. I please.
ผมขอ สักมาเลยนะครับ
I'll do, sir.
<laughs> ผมจะ ดูแล้วกันนะว่ามันคือเมนูเหี้ยอะไร
I had such a weird day today.
ไม่ใช่ หน้าทุไม่ใช่ธุระ
I'm glad I made it here in time.
ของมึงเว้ยไอ้โง่ อะ ยังไม่ทันได้เดท อ้าวโอ้โหคือจบเลยเหรอ โอเค รู้เรื่อง เสียดายมัน save ระหว่างเกมไม่ได้กูต้องมาเล่นใหม่ทีเดียวเนี่ยไอ้เชี่ยโคตรน่ารำคาญเลย
Hey, I'm
ตรงนี้เนี่ยมีหลายทางเลือกมากเลย เช็คของไอ้ดูไปแล้ว แต่ออกเนี่ยยังไม่เคย กันไปกันนึงก็คือเอามีดมาแล้วก็แทงเธอฮะผมจะเอามีดมาแล้วก็แทงเธอด้วยกัน
Yes? What can I do for you?
แล้วก็ทุยตำรวจกูได้ด้วยว่าไอ้ชิบมันมีหลายทางมากเลยนะ วิเก็บมานั่งเล่นเหมือนทุกรอบว่ะไอ้ชิบหาย
really good, doesn't it?
กูแทงแม่ง อุ้ย โอ้ยนี่มันฉากในเกมเลยนี่หว่ามันฉากเปิดหรือว่าตรงหน้าไอ้นี่วะ ตายเลยเหรอ เวอร์ไปเปล่า ไม่ลงหัวใจได้ซ้ำมันน่ะ กลัวไม่ตายแน่เดี๋ยว แม่ bad ending step โอ้กู อ่ะเอาเป็นว่านะ ผมเล่นกี่ ending แล้ววะ ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะ กูเก็บมาเล่นแบบทุกรอบอะเกมไม่มี save ไม่มีหาเลยกูเลย โอเค ถือว่าจบเป็นสำหรับเกมของ Samantha นะถือว่าผม rizz พอตัวอยู่เพราะว่าผมจบแบบ perfect date ได้ คราวนี้ผมก็พร้อมที่จะไปเดทกับสาวสวยโรคจิตที่เป็นซาตานหรือว่าอะไรสักอย่างที่มีผีเกาะอยู่ แล้วก็เอารูปของแฟนหรือว่าเอาแฟนเนี่ยไปทำรูปวาดได้เลยฮะ ก็โอเคของสำหรับวันนี้กับเกมของ Samantha ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันนะฮะเรียกได้เป็นหนึ่งเกมที่มันเป็นแนว Dating Sim เนาะที่ภาพแม่งอาจจะดูตูดนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าคุณแบบ เออ มันเป็นแนวแบบ visual novel ของแบบฝั่งตะวันตกแบบจ๋าๆเลยอ่ะคือคุณจะคบภาพเกมมาตายนี้ได้แบบ not safe for work เท่านั้น แต่พอมาทำแบบนี้เนี่ยมันดูแบบ <laughs> มันก็ดูฮาดีบางส่วนแต่มันก็พอเล่นได้ฮะ ก็ถือว่าจบไปแล้ว เอ้ย อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นการที่เราออกมาว่าแบบว่ากูจะออกแล้วอะไรประมาณนี้ กูว่าน่าจะตายอยู่ดีแหละดูทรงแล้วอ่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะ ผมเล่นไปได้ประมาณ3ฉากจบเชื่อว่า จบปกติ ตายเพราะว่าขโมยของ ตายเพราะว่าแทง ตายเพราะว่าทำให้ไม่ถูกใจ กูตายเยอะจังวะ แล้วก็จบแบบ perfect เพราะงั้นเราขอตัวลาไปก่อนด้วยกันนะสำหรับวันนี้สำหรับคนที่อยากลองดูก็เล่นใต้คลิปเลย เหลืออีกประมาณ 2-3 ending ที่เรายังไม่เก็บกันเนาะ ก็ถ้าคนที่อยากไปลองดูเนี่ยก็ได้เลยฮะเล่นใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วแม่ว่าผมยืนครับ ลิสเลโอไอโอ Skibidi Toilet Sigma Male ปู